เครื่องเล่นเกม Xbox น่าจะไม่ไหวแล้ว สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้วันศุกร์สบายๆก็มาพูดคุยนะครับกับมุมมองข่าวคราวด้านวงการวิดีโอเกมกันต่อเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมเองก็จะมาพูดเกี่ยวกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลที่เพื่อนๆพี่น้องเกมเมอร์ในบ้านเราเองบางคนอาจจะไม่รู้จักนะครับหรือบางคนก็จะ มีความชื่นชอบมากเป็นพิเศษนะครับกับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทางฝั่ง Microsoft นั่นก็คือตัว Xbox นั่นเองนะครับที่เพื่อนๆคนไหนที่ได้ดูตัวโฆษณา ล่าสุดนะครับที่ได้เผยแพร่ไปยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงเลยนะครับบนทาง YouTube ของทาง Channel ของทาง Xbox เอง นะครับกับการนำเสนอรูปแบบของการเล่นเกม ที่จะบอกว่า Xbox นั้นมันไม่ใช่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเพียงอย่างเดียวแล้ว แต่มันคืออุปกรณ์ทุกอย่างที่สามารถเข้าถึงตัวระบบของทางฝั่ง Microsoft อย่างตัว PC Game Pass หรือว่าตัว App Store ต่างๆ ที่ทาง Microsoft เองกำลังจะสร้างสรรค์ออกมานะครับและมันมีความหลากหลายมากกว่าการเล่นบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเพียงอย่างเดียวอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นบนตัวแท็บเล็ต mobile PC PC Handheld ก็ต้องบอกเลยนะครับว่ารูปแบบการเล่นเกมในลักษณะแบบนี้เป็นสิ่งที่ดี เกมเมอร์ทุกคนต้องการโหยหาแน่นอนนะครับ มันตอบโจทย์ กับการเล่นเกมได้ทุกที่ทุกเวลา แต่ถ้าหากเพื่อนๆได้เข้าไปดู กับตัวคอมเมนต์ต่างๆในตัวคลิปนี้ ตอนที่ผมดูตัวคลิปนี้ผมรู้สึกแบบว้าวเลยนะครับ ผมรู้สึกว้าวนะครับว่ามาได้แล้วมาสักที นะครับกับรูปแบบของการเล่นต่างๆของตัวเกมบนตัวระบบแพลตฟอร์มอย่างตัว Xbox นั้น ที่มันจะกระจายได้ทุก device เพราะผมเองนั้นถ้าหากเพื่อนๆคนไหนได้ติดตามก็จะรู้นะครับก็จะมีการนำเสนอเกี่ยวกับการเล่นเกมของบนตัว ระบบของทาง Xbox เนี่ยบนตัวแพลตฟอร์มต่างๆมาอยู่เสมอเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นบนตัว PC แท็บเล็ต mobile หรือว่าจะเป็นบนตัว Smart TV เหมือนดังที่ในตัวโฆษณาตัวนี้บอกเลยนะครับก็เรียกว่าผมเองเข้าสัมผัสถึงตัวอุปกรณ์ device ต่างๆเหล่านั้น น่าจะครบหมดทุก device นะครับก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นสิ่งที่ผมเองต้องการและเกมเมอร์ทุกคนถวิลหาอย่างแน่นอน แต่ตัวคอมเมนต์นั้นค่อนข้างที่จะสวนทางกันอย่างชัดเจนเลย ถ้าหากเพื่อนๆเข้าไปดูนะครับก็เรียกว่าเกมเมอร์หลายๆคนก็คงเข้ามารู้สึก มันจบแล้วเหรอ มันจะไม่มีต่อไปแล้วเหรอ กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox เพราะถ้าหากเป็นแบบนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นการโยนหินถามทางไปให้กับเหล่าเกมเมอร์แล้วนะครับว่า ต่อไป พวกคุณถ้าอยากจะเล่นตัวเกมต่างๆของทางฝั่ง Microsoft พวกคุณ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล อย่างตัว Xbox ที่ถือกำเนิดมาพร้อมกับพวกคุณ ในตอนที่ตลาดวงการวิดีโอเกมคอนโซล รุ่งเรืองสุดขีดตอนนั้น ใช่ไหมครับ ก็จะเห็นความรู้สึกต่างๆออกมา อย่างเต็มประดานะครับผมเชื่อนะครับว่า คอมเมนต์ ในลักษณะเชิงตัดพ้อน้อยใจเสียใจเสียดาย กับตลาดเครื่องเล่นเกมคอนโซลของทางฝั่ง Microsoft ในตัวคลิปนี้นะเพื่อนๆผมก็มองว่าก็คงจะเป็นเกมเมอร์ในยุคแบบ Millennium นะครับที่อาจจะได้เป็นเจ้าของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลอย่างตัว Xbox ตัวรุ่น Original นะครับตัวรุ่นแรกในปีคศ 2000 ซึ่งถ้าถามความรู้สึกของผมในตอนนั้นผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ผมเองก็ได้ลองสัมผัส ในช่วงปีแรกที่ตัวเครื่องนี้วางจำหน่ายก็ต้องบอกเลยว่ามันคือเครื่องเล่นเกมที่มีประสิทธิภาพที่สูง มีฟังก์ชันต่างๆที่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลจากทางฝั่งประเทศญี่ปุ่นเอง ไม่สามารถที่จะมีให้ได้ นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆที่มันค่อนข้างจะเหมือน กับตัวเครื่อง PC ย่อส่วนเครื่องหนึ่งเลยทีเดียว นะครับ การใช้งานที่ดูแล้ว เข้าถึงได้ง่ายนะครับไม่ต้อง ป้อนคำสั่งอะไรให้เยอะแยะวุ่นวาย แต่มาในวันนี้ เมื่อถ้าหาก Microsoft นะครับเปิดหัวมาแบบนี้แล้วนะครับเราก็อาจจะได้เห็นบทบาทของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล ของทางฝั่ง Microsoft นั้นอาจจะไม่ได้ เป็นการบุกตลาด ที่ดุดัน เหมือนกับในตอนที่ เครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series เจนล่าสุดตัวนี้แหละที่วางจำหน่ายตอนนั้นที่ออกมาต่อก่อน และออกมาสู้กับ PlayStation 5 เราเองก็ไม่อยากจะคิดนะครับว่าในยุคเจนหน้าอย่าง PlayStation 6 Microsoft อาจจะ เหลือแค่ตัวโลโก้ ที่แปะอยู่บนตัวฮาร์ดแวร์ต่างๆ ส่วนบนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของตัวเอง อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ของตัวเอง ก็อาจจะเหลือ เล็กลง เราเองก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับเพื่อนๆ ซึ่งผมเองก็ค่อนข้างที่จะให้โอกาส นะครับแล้วก็ ให้ความหวัง กับตัวระบบของทางฝั่ง Microsoft นะครับกับตัวทางด้านฝั่งวงการวิดีโอเกมทางฝั่งคอนโซล มาพอสมควร นะครับยิ่งในช่วงตั้งแต่ปีที่แล้วมาจนถึงปีนี้ผมค่อนข้างที่จะให้ความหวัง สูงเลยทีเดียวนะครับว่า Microsoft เองอาจจะต้องมี ไม้เด็ด หรือว่าจะเป็นฮาร์ดแวร์หรือว่าจะเป็นในเรื่องของตัวซอฟต์แวร์ต่างๆที่สามารถที่จะทำให้ วงการวิดีโอเกมทางฝั่งคอนโซลโดยเฉพาะแฟนๆของทางฝั่ง PlayStation อาจจะต้องร้องว้าว แล้วก็พูดถึงตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลตัวนี้เพื่อที่จะอยากเล่น อยากสัมผัสตัวเกมเหล่านั้น บนตัวจอยคอนโทรลของ Xbox มากขึ้น แต่ผมเองกลับไม่ค่อยได้ยินเสียงแบบนั้นสักเท่าไหร่ นะครับแต่ถามว่ามีไหมมีนะครับ แต่เสียงทุกอย่างที่ผมเองได้ยินมาได้พูดคุยส่วนมากก็ จะเป็นอื่นใครไม่ได้ ไม่ Nintendo ก็ PlayStation มันก็พอจะบอกได้ไกลๆเลยว่าสิ่งที่ Microsoft กำลังทำอยู่ในเวลานี้นะครับกับการที่จะชูตัวเองว่า Xbox นั้นมันไม่ใช่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล เพียงอย่างเดียวเสมอไปแล้วนั้น ก็จะเป็นการหาทางออก ที่ Microsoft ก็คงคิดแล้วแหละ นะครับว่าถ้าหากจะมีเพียงแค่ตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลเพียงอย่างเดียว ก็คงจะมีเจ็บแต่เจ็บ จมแต่จม แต่ถ้าหาก เราใช้ช่องโหว่ นะครับหรือว่าโอกาสที่ตัวแพลตฟอร์มอื่นๆยังคงมีความเชื่อมั่น กับความ Exclusive ต่างๆของตัวเองอยู่ถึงแม้มันจะบอกว่ามันไม่ใช่เป็น Exclusive มันเป็น Time Exclusive แล้วก็ตาม แต่พวกเขาเริ่มที่จะฉีก กับคำว่า Exclusive ให้มันลดน้อยลงเรื่อยๆ ก็อย่างเช่นตัวเกม ที่ตัวเองดูแลอยู่ในมือเลยอย่าง Indiana Jones นะครับถ้าหากตัวเกมนี้อยู่ในมือของ PlayStation ผมก็เชื่อนะครับการที่จะสร้างความ Exclusive บนตัวแพลตฟอร์ม PlayStation Sony ก็คงจะปล่อยวางจำหน่ายอย่างน้อยๆต่ำๆก็เกือบๆจะ1ปี แล้วก็ค่อยโยกไปยังแพลตฟอร์มอื่นๆแต่ทาง Microsoft เลือกที่จะ ย่นระยะเวลาตรงส่วนนั้นลงไป Indiana Jones วางจำหน่ายให้กับตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล Xbox Series กับตัว PC Game Pass ได้สักประมาณ 2 เดือนประมาณสัก 2 เดือน 3 เดือนนะครับตีไว้ว่าประมาณ 1 ไตรมาสนะครับตัวเกม Indiana Jones ตัวนี้ก็พร้อมที่จะโลดเล่น บนตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซล PlayStation 5 อันนี้แหละแล้วก็พอที่จะมองเห็น การทำตลาดของทางฝั่ง Microsoft ค่อนข้างที่จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับและมันก็คงเป็นสิ่งที่หลายๆคนก็คงจะรู้กันมาก่อนหน้านี้แล้ว ว่าตลาดของตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของตัว Xbox นั้น มันอาจจะ จบไปนานแล้ว แต่สิ่งที่ทาง Microsoft พยายามที่จะยื้อไว้ นะครับ ก็เหมือนกับกำลัง รักษา แฟนๆ ที่เติบโตกับเขามาตั้งแต่ในยุคแรก นะครับผมเชื่อแบบนั้นนะครับก็เหมือนกับคอมเมนต์ต่างๆแหละที่วันนี้มันประดังเข้ามาในตัวคลิป ตัวนี้อย่างชัดเจนเลย เราก็ไม่อยากจะให้คิดไปแบบนั้นนะว่า ต่อไป PlayStation จะตามไปอีกไหม ก็ต้องรอดูกันนะครับผู้ที่อ่อนแอนะครับอันนี้ก็บอกแล้วกันผู้ที่อ่อนแอนะครับมันก็เป็นธรรมดานะครับในตลาดของธุรกิจ ผู้ที่อ่อนแอกว่าก็ต้องไปก่อน นะครับแต่ถ้ามอง Microsoft เองก็สายป่านยาวมาก ที่จะ หลัง ตัวแพลตฟอร์มตัวเครื่องเล่นเกมคอนโซลของพวกเขา อยู่มาได้จนถึงวันนี้นะครับก็อย่างที่ผมเคยบอกเพื่อนๆไป ถ้าหากเป็นบริษัทอื่นๆนะครับ เจอไประดับนี้ นะครับยอดขายไประดับนี้ อาจจะแบบพับเก็บโปรเจกต์ของตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้เลย แล้วก็มุ่งเน้นไปในทางซอฟต์แวร์ เพียงอย่างเดียว ก็ได้แล้วนะครับแต่นี่มันคือ Microsoft ยักษ์ใหญ่ ในวงการ IT การที่จะทำแบบนั้นไปผมก็รู้นะมันก็คงจะเสียหน้ามากจริงๆแต่เขาเองก็คงจะต้องเก็บเอาไว้นะครับแต่ไอการที่เก็บเอาไว้นี่แหละนะครับเก็บเอาไว้ แต่ไม่ทำให้มันมีอะไรให้มันดีขึ้นอันนี้ก็ มีแต่เจ็บกับเจ็บนะแฟนๆ นะครับก็คงจะแบบเล่นแต่เกมเก่ากันไหม นะครับ เกมใหม่ ก็อยู่บนทุกแพลตฟอร์มแล้ว ก็ปรับตัวกันไปนะครับผมก็เชื่อว่าเกมเมอร์เองก็ต้องปรับตัวก็อยู่ในยุคที่ solution ในของการเล่นเกมนะครับรูปแบบของการเล่นเกมนั้นมันค่อนข้างที่จะเริ่มมีความหลากหลาย และดีไม่ดีไอ้ที่ผมเองมาบ่นๆกับเพื่อนๆแบบนี้ อาจจะเป็นเพียงแค่เกมเมอร์รุ่นเก่า ที่ไม่มีเวลาเล่นเกมแล้ว หรือจะไม่มีเรี่ยวแรงที่จะเล่นเกมได้ในแต่ละวันแล้วแค่มาบ่นเท่านั้นเพราะสิ่งที่ทาง Microsoft นั้นกำลังนำเสนอเขานำเสนอสำหรับเกมเมอร์ ยุคใหม่ ต่างหาก โอเคครับวันนี้ผมอาจจะมาบ่นหรือว่ามา เมาท์มอยนะครับ พูดไปแบบ ยาวหน่อยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆคนไหน มีความคิดเห็นนะครับหลังจากที่ได้ดูตัวคลิปของทาง Microsoft กับตัว Xbox ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ในตัวคอมเมนต์นี้นะครับ สำหรับในวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ